ไป ลงไปแมบเลยบาดนี้ ดุง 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 <laughs> อีแหละ ฮ้อนแฮงบ่ อัน มา มา พากันลงมาแมบน้ำพี้
ว้าว ขึ้นมาแต่ลุ่มบ่ได้มื้อนี้ พากันลงไปลุ่ม มาก่อนหมู่เลยนะมึง โอ้ย ไก่ก็ก่อนละเด้ ย่านรถเหยียบไก่ บักหำเดียว หำเดียว อุด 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 บักหำเดียว หมูไปไสหมด หำเดียว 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 ถุงพลาสติกเพิ่นคือกองอยู่ทางนอกล่ะ เถิกนี่ขึ้นมาก่อน ซุมตัวแม่น่ะอยู่นำลูกหรือว่าไปไส กินหมดแล้ว ไก่จะไปกินแล้ว หมูน่ะได้กินนะ ลมมาเย็นแท้มันแต่เช้า แม่นหยังเข้ามาประชาสัมพันธ์ขายของบ่แต่ดึกแต่เช้าแท้ เด้แม่ที่สาม ลูกไปอยู่สิได้เด้แม่สาม เห็นแต่แม่ ลูกบ่เห็น โอ้ย อันเด้หมูอยู่เทิง หมูยังบ่ลงมา เพิ่นว่าหมูลงมา หมูน้อยก็แล่นกิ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 น เอ้า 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 <laughs> เอ้ย ผู้ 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 หูตั้งมา เออ หมูไปไสขึ้นมาตัวเดียว โอ้โห เอา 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 เขาโคม โอ้ย เขาเหยียบแน่เนาะ เออ เออ ก่อน ลูกไผ ลูกอีด่างบ่ ลูกไผคือแล่นอิงอิง เอ้ย บ่แม่นหมูเถิก เออ แม่จะไม่มา ลูกมีแต่ลูกบ่ลงมา หมูเถิก เอา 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 โอ้ย เขาเหยียบแน่เนาะ เขาเหยียบแน่เนาะ อีกสี่โตแล้วคือเพิ่นลงมาซะ แล้วเห็นอยู่บ่ล่ะ ฮะ อันในพื้นกองไม้ไปเบิ่งบ่ ลูกหมูเถิกเลยค่ะ หมูเถิกน้อยนี่นะ ฮะ แล่นเอาเขากินกิน โอ้ย บ่ย้านหยังดอก ย้านหมูเขาเหยียบ ว่าลูกอีด่างแต่เนาะ คือตามก้นอีด่างก็ได้ เอาแล้วบ่ได้แม่นลูกอีด่าง เอ้า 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 โอ้ย เขาเหยียบเนี่ยเนาะ เอ้า เออ กิ้ง กิ้ง โตจ้างมาหน่อยก็ได้ โอ้ ดู ดู มานะแม่ โอ้ ดู ดู เอ้า ลุกขึ้นเลยพู เสียงฮ้องกิ๊ก เห็นหล่อๆ นี่เนาะ เบิ่งเสียงฮ้องเพิ่น โอ้ คอยเห็นขมิมขมิมอยู่ถนน แล่นขึ้นแล้วบัดนี้ฮะ